สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับดอนนะครับ เดี๋ยวให้ดอนแนะนำตัวว่าดอนเป็นใครมาจากไหน
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ ชื่อดอนนะครับ ภัทรดอน ธาราอุดมสุขครับ ก็เป็นพี่น้องปกาเกอะญอนะครับ หรือที่เขารู้จักเป็นกะเหรี่ยงนะครับผม ก็บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับ เรียนจบที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่สมาคมครับ สมาคมส่วนรวมการศึกษาและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาในประเทศไทยนะครับผม ก็เป็นองค์กรที่ทำงานกับพี่น้องชาติพันธุ์นะครับ
ที่ได้สัญชาติครับ คือเราเราไปติดต่อยังไง
ต่อได้ อืมกระบวนการขอสัญชาติก็ก็ต้องเล่าว่ากระบวนการขอสัญชาตินะครับ เป็นข้อมาตราเจ็ดทวีวรรคสองกระบวนการทั้งหมดนะครับ ผมเป็นคนดำเนินการด้วยตัวเองเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นก็เรียกเป็นความภาคภูมิใจนะครับว่ากระบวนการขอสัญชาติของผม เป็นการคือเรียนรู้จากปัญหาของตัวเองว่ามันจะต้องทำยังไงต่อนะครับ ก็คือตั้งแต่การเข้าไปขอข้อมูลจากทางพี่ๆอำเภอนะครับ ว่าเคสแบบนี้กรณีแบบนี้ต้องทำยังไง ในส่วนของผมก็ต้องขอไม่ว่าจะเป็นการขอใบรับรองการเกิดนะครับ หาพยานหลักฐานนำไปสู่การหลังจากนั้นก็ขอเอาตอนนี้ไปอ่าเขาเรียกไปยื่นในอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการไปพิสูจน์นะครับ ว่าเคสของผมมันต้องทำยังไงต่อนะครับ ก็นับหลังจากนั้นก็ขั้นตอนเรื่องของส่งรายชื่อไปที่กระทรวงนะครับ กระทรวงเป็นขั้นสุดท้ายที่กระทรวงมหาดไทยนายกเหรอครับ ผมไม่แน่ใจที่ต้องลงนามอนุมัติขอขอสัญชาตินะครับ เพราะ
อ่า
กระบวนการตรงนี้ผมผมก็ดำเนินการด้วยด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นความภาคภูมิใจที่เราเรามีปัญหาแล้วก็เราสามารถดำเนินการด้วยตัวเองแบบนี้ครับ ขอคำปรึกษาจากที่นั่นที่นี่แล้วก็ทีละขั้นตอนนะครับ
อืม
มันก็ใช้เวลานานมาก แต่การใช้เวลานั้นมันมันคุ้มค่าสำหรับผมนะครับผมก็ผมได้ประมาณปีปีหกห้าตอนนี้ก็สามปีนะครับ ที่ผมได้สัญชาติไทยนะครับ
อืมตอนที่พอหลังจากพอได้บัตรมาได้สัญชาติมาแล้วอะครับ
ครับ
มันการใช้ชีวิตมันแตกต่างแล้วกับ
ก็ครับ
ตอนที่ยังไม่ได้ยังไงบ้างเหรอครับ
ก็หลังหลังได้สัญชาติมองมองถึงในมิติของในทั้งในมุมกฎหมายแล้วก็มุมความรู้สึกเนาะ
ครับ
ความรู้สึกก็ง่ายๆก็มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับพี่ผมมองว่าผมหลังจากผมได้สัญชาตินี่ผมมีมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นผมมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการไปทำธุรกรรมต่างๆการเดินทางอย่าลืมว่าคนเราเกิดมามันต้องก็ต้องเดินทางแล้วก็การไม่มีสัญชาติมันขาดมันตัดสิทธิ์คือมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางหลังจากผมได้สัญชาติอะอิสรภาพในการเดินทางคือคือผมสามารถเดินทางไปไหนก็ได้แบบนี้ครับผมมันมันมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากๆไม่เรื่องของสิทธิ์การรักษาพยาบาลแบบนี้ผมก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมเพราะผมได้หลังจากผมเรียนจบเนาะมันก็ยื่นประกันสังคมได้ก็มันก็เป็นสิทธิ์เรื่องของการรักษามันก็ดีมากๆนะครับ
ใช่ อืม ครับ ถ้ามองย้อนกลับไปอะครับ เรายังอยากเป็นปกาเกอะญออยู่ไหมครับ
<laughs> ด้วยความที่ผมเป็นชนเผ่าผมอ่าเขาปลูกฝังถูกคือยังไงก็ยังเป็นยังอยากเป็นมากๆครับผมภูมิใจที่เป็นผมเป็นชนเผ่าผมเป็นปากกยอนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
การเป็นชนเผ่าการเป็นชาติพันธุ์มันเป็นคือเป็นอะไรที่มันมันภาคภูมิใจมันเป็นอะไรที่ไม่ไม่น่าอายนะครับผมเรามีประเพณีเรามีวัฒนธรรมเรามีความเชื่อเรามีกฎระเบียบจารีตประเพณีที่มามีมาตั้งแต่อดีตแล้วก็เรามันไม่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราไม่ได้อยากไม่อยากจะเป็นปากกยอมันมันต้องเป็นอยู่แล้วครับผม
ครับใช่ ครับ
ก็อยากฝากเรื่องของสัญชาตินะครับก็หลายๆหลายๆคนที่ยังไม่มีสัญชาติแบบนี้ก็ถ้ารู้ว่าสิทธิ์ตัวเองคือเราเกิดไทยแล้วก็สิทธิ์ที่เรามีนะเราควรจะได้เราพยายามหาช่องทางแล้วก็หาโอกาสตรงนั้นเพื่อเข้าสู่กระบวนการขอสัญชาตินะครับ
นับเราด้วยคน